งเจ้าของเหล่าคุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
สมชาย
คุณลุงคุณลุงสมชาย
ครับ
อยู่บ้านดงห้วยหลวงเนาะ
อยู่ที่นี่แหละ
บ้านทานนะครับบ้านลาดเรานี่แหละครับเนี่ยพอดีผม ขับรถมาเรื่อยนะครับมาเจอคุณลุง กำลังจะให้หญ้าวัวก็เลยถามว่าเป็น เป็นแม่เหล่าวัวลานเนาะ อืมตอนนี้ก็มีลูกลูกของเขาก็มี เหล่ากำนันเสียก็มีตัวโน้นเนาะ
ตัวโน้น
ตัวโน้นแล้วมีตัวไหนอีก
นี่
ตัวนี้
ไอ้นี่
ตัวตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่ครับตัวนี้ก็ใช่
ไอ้ตัวนั้นละดูกไว้ตัวนูน
ของตัวโน้นเป็นรุ่นหลาน
หลาน
แล้วที่ว่าลูกเขาอีก มีตัวไหนอีกอะที่ว่าของกำนันเสียที่อยู่ในคอกมีมีตัวนี้สองตัวที่เห็นนะนะ
นี่แล้ว สามสี่ตัว
ตัวไหนบ้างอะ
เราตัวนูนตัวนุยตัวนี้ใช่เนี่ย
ที่ว่าลูกของของตัวโน้นนะนะเขารู้นี่ตัวโน้นตัวโน้น
อ่า ตัวนูน
แม่เขา
นูน
อันนี้ลูก
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรก
อันนี้ตัว ที่สี่เนี่ย
ตัวสี่แล้ว ตัวที่สาม
ตัวที่สามค่ายไปขายล้านไป
ตัวที่ตัวที่สอง
ตัวที่สอง ก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วอ๋อในนี้ก็เหลือแค่แม่แล้วก็ลูกสามตัวแล้วก็ลูกรุ่นหลานตัวหนึ่ง
ผ่านตัว
อ๋อมีอยู่สี่ตัวเนาะก็เป็นตัวเมียทั้งหมดเลย <laughs> โอ้เสียดายแล้วนั่นก็เป็นเราเรานะนะ
ขายขายล้านไปตวงล้านไปได้ลูกตัวผู้อีกไง
เลอ
ไปอยู่น้องโจก
น้องจอกน้องจอกใช่ไหม
นู่นนะ อ่าน้องโจกไอ้
เออทางทางโน้นนะทางนะ
น้องน้องโจกทางนู้นแหละน้องโจกทางท่ายางนะ
เออ อืมทางยาง
โจกเขาไม่เรื่องนู่นแหละ
อืม อันนี้ก็เรานี่ก็เราอะไรนะบอกที่บอกเมื่อกี้นั่นเรานะตัวเนี้ย
ป่ามืดป่ามืด
เราปลามืด ปลามืดอยู่ไหนปลามืดอ่ะ
ป่ามืดก็คนที่นี่แหละ
คนที่นี่ใช่ไหมแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนั้นนะ ตัวนั้นวัวไอ้ไข่ใหญ่
อืม
มันมีเราตัวนั้น
อืมก็เป็นวัวทั่วไปเนาะ
วัวทั่วไป
อืมที่เราร้านก็ที่เห็นเขามีเรากำนันเสียเนาะตัวเดียวเนาะกับเราปลามืดตัวเนี้ย
ไอ้ลูกอีหนวลนั่นไปเก่งนะ
อืม
ขายไปหัวหิน
พวกไอ้นี่ไอ้นี่นะเราปลามืดนี่นะ
ไปเก่ง
อืม
ไปเก่งเลยเนี่ย พวกโคซื้อแม่มาอยู่นะ
อืม
ลูกพี่สาวเอาไปแล้วก็ ไปเล่นอยู่กับไอ้ ลูกชายตะเลี้ยงนะ
อืม
ปลาเลี้ยงที่ว่ามีวัวห้าหกร้อยตัวนะ
อืม
เลย
อืม
ไปเล่นอยู่ตับลูกชายตะเลี้ยงเนี่ย
อ๋อเลย เลี้ยงอยู่ที่ไหนอะเลี้ยง
อยู่เฮียนหลังโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
หัวหินแหละ
หัวหินใช่ไหมอ๋อเขามีวัวเยอะใช่ไหม
มีวัวเยอะลูกชายเขาเล่นหลายนู้นนะ
อืม อ๋อเป็นเป็นเรื่องทีมโน้น
อ่ามันอยู่นู่นนะมัน
อ๋ออยู่โน้นใช่ไหม อ๋อคนที่มาเมื่อกี้ใช่ไหม
อืมไม่ใช่ไอ้นั่น
ของคนอีกคนหนึ่ง
นั่นอยู่ที่นี่
อืม
ไอ้นั่นไอ้คนกี้มีอยู่ที่บ้านมันสามสิบตัวนะวัว
เหรอ อืม นี่นะครับ แล้วไอ้ตัวนั้นที่ผูกตัวเดียวเราเลยนะ
ลูกตัวนู้น
ลูกตัวโน้นนะนะ อืม นั่นก็เราเรา
นั่นก็เราหลาน
เราล้านเราเราอะไรไม่รู้กัน
เขาให้มา
ขอให้มาเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ก็วัวคนบ้านนี้เลยลูกชายไปช่วยเขาเลี้ยงให้มา
คือคือรู้ว่าเป็นเหล่าล้านเนี่ยแต่ไม่รู้เรื่องเหล่าไหนพูดง่ายเนาะ
เขาให้มาเออก็ บ้านที่ว่าว่าเขาทอดทิ้งวันนี้แหละ
อืม
ไม่จะพาไปทิ้งวันนี้แหละ
อืมคือว่า
มัน
ไอ้คือว่าวัดจันทารามนะ
มันไปช่วยเขาเลี้ยงมาให้มาตรงตัวที่ตัวใครที่ตัวใครไปอยู่พลอยไปเก่งนี่แหละ
อืม ตัวมีตัวผู้ใช่ไหม
อยู่บ้านปลาท่อนนะขายปลาท่อนไปสองหมื่นนี่
อ๋อเหรอ อืม
ปลาท่อนตื่นไปจากที่นี่แหละไอ้ตัวหน้าโผตัว
เก่งเลยใช่ไหม
ไปเก่ง ขายไปว่าแรกไปผูกว่านะไปผูกนอกได้แปดสิบกว่ารอบ
อืม อืม อืม
แต่ว่าปลาท่อนได้ค่ายมันว่านะมันเอาไปเล่นมั้ง
เหรอ
พวกให้หกเจ็ดหมื่นเลยมันก็ค่ายเอาไปเล่น
อืม วัววัวอายุเท่าไหร่แล้ววัว
หัวก็ นี่หัวนี่หัวนั่นก็ไม่เกิน
สามขวบ
สี่ขวบได้
สามสามขวบสี่ขวบอืม
เอาหมาตัวนิดเดียวเอาหมา
อืม
อุ่ม หลดมีแพงเนี่ยใส่ ปลาหวดอุ้มหมา
โอ้โห
หมาคนยาวเลยเสืออาหารได้กินลูก
โอ้ประมาณสามสี่ขวบอ่ะเออ
แล้วก็
เออสามสี่เดือน
เออ
สามสี่เดือน
มัน หมาตัวนี้หมาอยู่คนเพื่อนมา
อืม
พอหมาพวกก็เขาก็ฟิตกันมันจะวิ่งไปอยู่ข้างหน้าตัวนี้ให้ตัวนี้ช่วย
อืม
แต่ตัวนี้ฟิตมันมา
อืม ครับครับครับโอ้พอดีแล้วครับ มาเจอ แม่เหล่าวัวลาน ของ คุณลุงสมชายบ้าน ดงห้วยหลวงนะครับ ก็เป็นเราธรรมดาก็เราแต่ กำนันเสียตัวหนึ่งอะนะที่ที่ว่า ยังไม่ได้ลูกตัวผู้เลย นะ โอ้ นี่ครับ